ทุกคนตอนนี้ เก้าโมงสิบห้านาที เรากำลังจะออกเดินทางไป ผาหล่มสัก กันนะทุกคน นี่นะแผนที่ทุกคน ผาหล่มสักจากที่นี่ไปก็ เก้ากิโลนะ เดี๋ยวจะไปเจอผาหมากดูกก่อน เราจะไปผาหมากดูกก่อน สองกิโล เขาก็ปั่นจักรยานกันไปละ เรา ไม่อยากเสียตังค์ก็เลยไม่เช่าจักรยาน เดิน โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน ผาหมากดูกนะทุกคน เราขอเดินก่อน ทางเดินจะประมาณนี้ ดู เนี่ย ถ้าทุกคนยานมา ทุกคนก็จะเป็นสภาพเนี่ยครับ เพราะว่า ดูสิ ทางมันเละมาก เนื่องจากว่าปีนี้มันมรสุมเข้านะครับ ขนาดว่าต้นเดือนพฤศจิกา ฝนยังตกอยู่เลย ฝนหยุดก่อนเรามาแค่ประมาณ สามสี่ วันเองมั้ง สภาพข้างบนก็จะ ชุ่มฉ่ำอยู่นะช่วงนี้ ถนนก็ยังจะเละๆอยู่ ทุกคนเราเดินมา ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลได้แล้วนะ ตลอดทางมาเนี่ยก็จะเป็นถนนเป็น เป็นดินทรายมาตลอดนะทุกคน ข้างทางก็จะเป็นต้นสนตลอดเลยนะ เนี่ยจะเป็นสนแบบเนี้ย มีมาตลอดทางเลย เรามาถึงผาหมากดูกกันแล้วทุกคน ลมแรงมาก แต่วิวสวยเลย วิวสวยมากเลยทุกคน ตรงผาหมากดูกเนี่ย เดี๋ยวเราจะ วนกลับมา เพื่อนั่งรอดูพระอาทิตย์ตกนะ เขาไม่ให้ดูที่ผาหล่มสักอะทุกคน ตอนเนี้ย ผาหล่มสักอะเขาให้กลับตอน สี่โมงเย็น คือพอสี่โมงเย็นเนี่ย คือทุกคนต้องออกจากผาหล่มสักเลย เขากลัวเรื่องอันตรายจากช้างป่า ตอนนี้ภูกระดึงก็จะมีจุด จุดที่ ดูพระอาทิตย์ตกก็แค่ ตรง ผาหมากดูกตรงตรงนี้นะที่เดียว ตรงอื่นก็ดูได้แหละ แต่ว่าเขาบอกว่าที่นี่สวยรองลงมาจากผาหล่มสัก เดี๋ยวเราไปผาหล่มสักเลยนะ เราจะไม่ได้แวะไหน เดี๋ยวค่อยขากลับค่อย แวะ กันทีละผาทีละผา นี่ ผาหมากดูก ตอนนี้สิบโมงครับทุกคน เราเดินมาถึง ผาจำศีล แต่เดี๋ยวเราจะยิงยาวไปเลย เราจะไม่ได้แวะพัก น่าจะใช้เวลาเดินประมาณสองชั่วโมงอะทุกคน จาก จากวังกวางอะเดินไป หล่มสักแบบรวดเดียวเลยนะ ไม่พัก เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่ผาหล่มสัก เผื่อได้กินบราวนี่ ไป ทุกคนเรามาถึงผานาน้อยแล้วนะ เดี๋ยวแวะนั่งเข้า แวะแวะนั่งแป๊บหนึ่ง คุณผู้หญิงเขาจะ ไปเข้าห้องน้ำ ตรงผานาน้อยนี่จะมี ร้านค้านะทุกคน ร้านค้าอยู่ด้านหลัง มีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง ใครหิวใครไม่มีน้ำ นี่ แวะมาร้านค้าตรงนี้ก่อนได้ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแล้วเราก็จะเดินต่อ
หินเย็นมากเลย
วิวสวยมากทุกคน มาเจอตี้เรานะครับ สองคนนะครับ พี่พงศ์กับพี่เกด ไม่ได้ครับเดินครับ
เช่า
เดินมา
ของพี่เกดเช่าเหรอ
เขาคนอื่นเขาไม่มา
อ้าว
จริงเหรอแล้วแม่ไม่ได้มาเหรอคะ
แม่ไม่มา คนอื่นไม่มาไม่มีใครมากันเลย
ไม่ไหว
อ้าวตอนแรกผมนึกว่าแม่จะมา
ใช่ ทีแรกก็คิดว่าเขาจะมา
ตอนแรกก็คิดว่าแม่จะไปผาหล่มสักเหมือนกัน
เพราะว่าเขาเพราะว่าเขาอยากไปผาลมสัก
เออเห็นคุยกันว่าเหมือนแม่จะมา
เขาบอกเขาไม่ไหว
ก็ เสร็จแล้วเดินออกมา อ้าว พี่เกด พี่พงษ์ไม่อยู่แล้ว
เออพี่อ่าใช่
โอ้ตามมาทันเว้ย
เขากลัวขาเขาไม่ไหวร่างกายไม่ไหว
พี่ก็จะไม่ไหวเอาแต่พี่ก็ไปเรื่อยๆใจสู้
แต่นี่คิดกันไว้ว่าเดี๋ยวยิงยาวไป
ยิงยาวไปผาหล่มสัก
ลมสักก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมา
มาเก็บ
ขากลับ
มาเก็บขากลับเอา
อืมอืม
เพราะว่าถ้าหนูกลัวว่าถ้าเก็บทีละผา แบบเราไม่รู้ว่าจะไปถึงผาลมสักเมื่อไหร่แล้วถ้ามันมืดอ่ะมันจะแบบเป็นการ active
ลำบาก
เพราะว่า
ขากลับ
ไม่เขาไล่กลับตอนสี่โมงผาลมสัก
ถ้าถ้า ถ้าเกิดเอาสมมติว่าเราไปถึงสายไง
ก็นั่นแหละ
อ่า
เราได้นั่งพักแป๊บเดียวแล้วเราต้องเดินกลับอีก
ใช่
กลับ
คิดถูกแล้ว
แล้วเขาไล่กลับเลยนะเขาไม่ให้อยู่เลยนะ
ตอนแรกเข้าใจ ตอนแรกเข้าใจว่ามันตัดทางด้านไม่ที่ถามแล้วเขาไม่ให้ตัดทางเดิม
กลับทางเดิม
ใช่
ใช่ใช่อันนี้กลับทางเดิมเพราะว่าถ้าไปทางไปทางน้ำตกอ่ะมันต้องไปตั้งแต่เก้าโมงแล้วเขาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้วนกลับไป
กลัวช้างด้วย
เขาบอกว่ามันเพิ่งมี
ทางน้ำตก
อืม
ช้าง
นอกจากว่าถ้ามาจากน้ำตกแล้ววนออกมาทางนี้มันต้องเป็น
ใช่
อืมอืมแล้วเขาก็อยู่เต็นท์กัน
แบบนั้น ใช่เขาก็อยู่แต่งั้น
เขาแม่เขาจะเป็นสายแบบดูของกินดูไอ้ของกลับเขาเรียกอะไรนะของฝากอ่ะ
ของฝาก
ของฝาก
ใช่เขาจะเป็นสายนั้น
อ๋อแล้วเขาค่อยไปแวะหาของฝากใช่ไหม
ไม่ ไม่งั้นเขาก็เดินเลาะเลาะเลาะแถวแถวนั้นแหละ
ใช่เขาก็จะดูร้านอาหาร เขาจะดูต้นไม้เขาเป็นคน
บอกว่าในในทุกเมืองใหญ่จะมีร้านขายของฝาก
ใช่
ไม่ต้องมาไกลก็ได้
เขาจะไปดูแบบพวกต้นมงต้นไม้เขาเป็นคนแบบรู้เกี่ยวกับดอกไม้พันไม้เขาจะชอบ
อืมเขาชอบเขาชอบเขาชอบ
เดินไปเขาก็ไอ้นี่แหละ
เดี๋ยวเดินตามไปนะครับ
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ขอเก็บรูปนี้รูปก่อน
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะขอภาพ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้สิบโมงห้าสิบนาทีนะทุกคนเราเดินมาถึงผาเหยียบเมฆละที่ผาเหยียบเมฆนี่ก็จะมีร้านค้าเหมือนกันนะมาแวะกินคงกินข้าวกันได้ถ้าเกิดว่าใครเดินมาแล้วหิวเดินมาแล้วแบบถึงเวลาที่จะต้องกินข้าวแล้วนี่นะผาเหยียบเมฆผาเหยียบเมฆก็มีร้านค้าให้นะนี่ร้านค้าของผาเหยียบเมฆนะทุกคนข้างหลังนะป้ายผาเหยียบเมฆเดี๋ยวเราจะซื้อน้ำแข็งกันที่ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำให้เหมือนกันนะที่ร้านค้าแล้วที่ผาเหยียบเมฆเนี่ยร้านค้าเนี่ยเขาดีนะเขาเอาเอาผ้าใบมาปูให้เผื่อใครอยากมานั่งตรงนี้นะแล้วก็จากตรงนี้ไปผาลมสักอีก สี่จุดสาม กิโลผาต่อไปจะเป็นผาแดงนะทุกคน หนึ่งจุดเก้า กิโลจะถึงผาแดงแล้วก็ สี่จุดสาม กิโลจะถึงผาลมสักเดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันที่ผาเหยียบเมฆนะทุกคนนี่คุณผู้หญิงเขาหิวแล้วเขาอยากกินส้มตำกินส้มตำกินข้าวกันเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะเดินกันต่อขอตัวไปกินข้าวกันทุกคน สิบเอ็ดโมงยี่สิบสามนาทีนะเรากินข้าวกันเสร็จแล้วลุยต่อไปผาลมสัก นี่ ตรงนี้ ผาเหยียบเมฆ มุมสวยนะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาถ่ายรูป ที่ร้านเมื่อกี้เนี่ยทุกคน เขาคิดค่าห้องน้ำด้วยนะ ถ้าเข้าห้องน้ำคิดสิบบาท แต่ตรงผาไออันแรกที่เราไปแวะเข้าห้องน้ำอ่ะ อันนั้นนะเราซื้อของเขา เขาไม่คิดตังค์เรานะ ค่าเข้าห้องน้ำ บอกไว้ก่อน เตรียมตังค์ไว้ด้วยนะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ ทุกคน สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาที ถึงผาแดงละ ผาแดง นี่ทุกคน ป้ายผาแดงจะอยู่ ต้องเดินลึกลงเข้าไปข้างล่างนะ เดี๋ยวค่อยกลับมา ผาแดงก็มีร้านค้านะทุกคน แวะกันได้นะ เราเดินต่อเลย ไม่แวะ อีก สองจุดสี่ กิโลเมตรนะ ถึงผาหล่มสัก ไป ลุยกันต่อ ทุกคน เราเห็นนกอยู่ตรงเนี้ย นกอยู่ตรงเนี้ย หางยาวๆ ตัวสีน้ำเงิน ไม่รู้นกอะไรนะ แต่พยายามมองหาอยู่ ไม่รู้ว่าบินไปเกาะตรงกิ่งไหนละ เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลย หายไปไหนแล้วไม่รู้ น่าจะบินไปแล้วมั้ง แล้วก็ตรง ตรงนู้นนะทุกคน ตรงนู้น มีเขาเรียกอะไร หินเต่า ที่เขามาถ่ายรูปกันอะ มันยังไม่ถึงผาลมสักนะ มันจะอยู่ก่อนถึงผาลมสัก จะมีหินเต่าอย่างเมื่อกี้ เดินไปละ เราเห็นนกก่อน เราก็เลยจะเดินมาดูนก แต่ว่าพอเดินมาใกล้ๆแล้ว หาย ไป เราเจอแล้ว นกอยู่ตรงนู้น ไม่รู้เห็นไหม นี่อยู่ที่ต้นเนี้ย ทุกคนเห็นไหม จะอยู่กิ่ง ไหนวะ ประมาณกิ่งเนี้ย ประมาณกิ่งเนี้ย ทุกคนเห็นนกไหม เราไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ๆ เดี๋ยวนกมันจะบินหนี เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปใกล้ๆดู ตัวออกสี ฟ้าฟ้าเขียวๆนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ แล้วทุกคนดูวิว คือสวยมาก อยากให้ทุกคนได้มานะ เดินเหนื่อยหน่อยแต่ว่าคุ้มค่ามาก มาสูดอากาศบริสุทธิ์ เมื่อกี้เราเอากล้องซูมถ่ายนะทุกคน เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะ แล้วพอเราถ่ายเสร็จเขาก็น้องเขาก็บินไปเลยทุกคน เหมือนรู้อะรู้ว่าเราให้ถ่ายเสร็จแล้วก็จะไป อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปผาหล่มสักกันต่อทุกคน ทุกคนเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรอะ เห็นเขาหากันเยอะนะ ตรงนี้จะมี อยู่สองสามดอกนะทุกคน ตรง ตรงหินเต่าก่อนถึงหินเต่าจะเดินไป อะไรนะ ผาลมสัก นี่หินเต่าอยู่ตรงนี้ เราถาม ChatGPT ทุกคน ChatGPT บอกว่านี่คือพืชแมลงสกุลดอเซล่าหรือที่เรียกว่าซัวดิวมันคืออะไรอ่ะทุกคน เราไม่รู้จัก ใครรู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะว่ามันคืออะไร อันนี้เราถาม ChatGPT มามันบอกแบบเนี้ย บอกลักษณะเด่นที่เห็นชัดคือ ใบเป็นแผ่นกลมแบน ขอบใบมี ต่อมขนยาวสีแดง ปลายขนมีหยดน้ำเหนียวไว้ดักจับแมลงโอ้ เป็นพืชกินแมลง มีแต่แมลงกินพืช อันนี้พืชกินแมลง เนี่ยทุกคนมันก็จะมีขึ้นแบบตามแบบเนี้ย อ่าเนี่ยมันก็จะขึ้นตามแบบ อย่างเงี้ยทุกคน บ่ายโมง เป๊ะ เรามาถึงผาหล่มสัก ระยะทางจาก วังกวางนะเก้ากิโลทุกคน
สี่ชั่วโมง รวมพัก
เดินมาสี่ชั่วโมง รวมพักรวมกินข้าวรวมอะไรแล้วเราเดินมาสี่ชั่วโมง อืม ที่สุดแล้ว เดี๋ยวต้องเดินกลับอีกเก้ากิโล ต้องกลับทางเดิม เดี๋ยวเราพาไปดู ผาหล่มสัก แล้วขากลับเราก็จะแวะตามผาที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผาหล่มสักอ่ะเขาให้อยู่แค่สี่โมงเย็น ถ้าเกิดว่า เรามาถึงผาหล่มสักช้าเนี่ย เราก็จะได้เราจะมีเวลาพักน้อย เรามีเวลาพักน้อย เราก็ต้องรีบเดินกลับ เพราะถ้าเราไม่รีบเดินกลับ เดี๋ยวมันก็จะมืดอีก แล้วเราก็จะเหนื่อยมากๆ ที่ผาหล่มสักนะมี ร้านหลายร้านเลยทุกคน ด้านหลัง เยอะเลย มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบร้าน แล้ว ที่เห็นแบบแบบร้านสุดท้ายทุกคน ร้านสุดท้ายมีคนละครึ่ง ทุกคนมาได้นะ ถ้าใครมีคนละครึ่งนะมาใช้ร้านสุดท้ายได้เลยนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตรง ผาหล่มสักกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ ผานี้นะ เราจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกกัน รอมืดแหละ แล้วเขาค่อยเดินกลับ แต่ตอนนี้ มันมีเรื่องช้างป่า เขาก็เลยไม่ให้อยู่จนพระอาทิตย์ตก สี่โมงเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาไล่กลับกันแล้ว พอสี่โมงเราก็ต้องเดินกลับกัน แต่สามารถที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกได้ที่ผาหมากโด่งนะทุกคน นี่ทุกคนเรามาถึงแล้วป้ายผาหล่มสัก ป้ายผาหล่มสักจะมีสองป้ายนะ มีป้าย มีป้ายนี้กับป้ายนู้น นี่ สามารถถ่ายได้สองป้ายนะ เดี๋ยวเราจะแว่ง แวะ แว่ง แว่งอะไรล่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งแวะพักกันตรงนี้ก่อน แวะพักให้หายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไป กลับไปถ่ายรูปที่ผ่านที่ผ่านผ่านมา แล้วก็กลับเข้าวังกวาง นี่ถอดเสื้อแล้ว เตรียมถ่ายรูปแล้ว ไฮไลท์ของผาหล่มสักนอกจากดูพระอาทิตย์ตกนะทุกคนก็จะมีมุมนี้ นี่ทุกคน มุมนี้ครับทุกคน มุมที่ มุมที่เป็นไฮไลท์ของตากล้องนะครับ ไม่ใช่ว่ามุมที่เป็นไฮไลท์ของของช่างของแบบนะครับ เป็นมุมไฮไลท์ของตากล้อง ตากล้องจะต้องอยู่สภาพนี้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะทุกคน เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็เดินกลับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปตามป้ายผาต่างๆนะที่เราผ่านมา เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเดินกลับไปถึงวังกวางกี่โมง เดินไปถึงแล้วก็คงอาบน้ำกินข้าว พักผ่อน เหนื่อยแล้ววันนี้ ไป ไปถ่ายรูปกัน
ใช่เราเป็นเรามีจักรยานเราไปไปมามาได้เรื่อยๆ
โอ้โห มุมนี้สวย เลยให้เยอะเกินไป ไอ้สตอเยอะเกินไป Yeah. เยอะเกินไป
ทุกคนสี่โมงครึ่ง ตอนนี้เราเดินกลับมาถึงผาหมากดูกแล้วนะทุกคน เหนื่อย คือตอนนี้ด้านหลังเราเนี่ย คนมารอดูพระอาทิตย์ตกกันแล้วนะ เยอะละ รอกันเต็มเลย จองจับจองพื้นที่กันเต็มไปหมดละ แต่เราไม่ดู เดี๋ยวเราเดินกลับเลย ไปอาบน้ำดีกว่า ไม่อยากต่อแถวนาน กลับไปอาบน้ำ เดี๋ยวไปเจอกันวังกวางครับตอนนี้ห้าโมงนาทีทุกคน เราเดินกลับมาถึงวังกวางแล้วนะ คือแบบเมื่อยขามาก เสร็จภารกิจ สิบแปด โลวันนี้ ใช้ได้เลย คือ เหนื่อยเพราะมันไม่ได้พักทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกินข้าว แล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวลงนะทุกคน ที่เราไม่รอดูพระอาทิตย์ตกเนี่ย เพราะว่าเราลืมเอาไฟฉายไปทุกคน ก็เลยไม่อยากเดินมืดๆตอนขากลับ แล้วก็อยากรีบกลับมาอาบน้ำด้วย ไม่ต้องแย่งใครครับ ถ้าเกิดว่ารอดูพระอาทิตย์ตกปุ๊บ แล้วกลับมาพร้อมกันนี่ ต้องมาแย่งกันอาบน้ำ แล้วยิ่งมืดยิ่งหนาวทุกคน ตอนนี้ก็หนาว ขนาดเราเดินมาเหนื่อยๆเนี่ย ยังหนาวเลย ให้ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปถึงเต็นท์เดี๋ยวรีวิวไฟฉายให้ เราลืมไฟฉาย ก็เลยไม่ได้รออยู่ ดูพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวรีวิวไฟฉายนะ เพราะว่าไฟฉายเนี่ย คือซื้อมาอันเดียวคุ้มนะทุกคน ไฟฉายที่เราใช้อะ มันอยู่ได้แบบ ห้าสิบชั่วโมงอะทุกคน อย่างต่ำห้าสิบชั่วโมงอะอยู่ได้สบายๆเลย แล้วก็ไฟสว่างมาก เราเอาไฟฉายมาสองอันทุกคน คืออีกอันหนึ่งใส่ถ่านปกติ แต่อันนี้แบบชาร์จแบตอะ อันที่ใส่ถ่านอะ คือแรงสู้ไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวไปรีวิวไฟฉายที่เต็นท์นะทุกคน